อ่ะ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสุดยอดเกมดีที่คนไทยหลายคนอาจจะไม่เคยเล่นนะครับ กับวิดีโอเกมที่มีชื่อว่า James Bond ศูนย์ศูนย์เจ็ด Nightfire นะครับ โดย James Bond ศูนย์ศูนย์เจ็ด Nightfire เนี่ยเป็นวิดีโอเกมที่มีให้เล่นทั้งบน พี ซี และ พี เอส ทู นะครับ วางจำหน่ายประมาณปี สองพันสาม นั่นเองนะครับ จุดเด่นก็คือเป็นอีกวิดีโอเกมหนึ่งที่รวมเอาฉากต่างๆของเจมส์บอนด์ไว้ได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับ เราจะเห็นได้เลยนะครับว่าฉากเปิดตัวเข้าเกมเนี่ยก็ทำให้เรานึกถึงกลิ่นอายของการดูหนังเจมส์บอนด์เลยทีเดียว แต่ก่อนอื่นที่ก่อนท่านจะเล่นนะครับ ผมแนะนำว่าการปรับตั้งค่าเนี่ยนะครับ ควรจะปรับตั้งนะครับหน้าจอเนี่ยอย่าปรับเป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี เพราะเกมนี้มันเก่ามันอาจจะไม่รองรับนะครับ แนะนำให้ปรับเป็น หนึ่งศูนย์สองสี่ นะครับ ปรับต่ำๆหน่อยหรือ แปดร้อยคูณหกร้อย ก็ได้ เพราะผมลองปรับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ แล้วเกมมันเด้งออกนะครับ แนะนำว่าให้ลองปรับเป็น หนึ่งศูนย์สองสี่ จะดีกว่านะครับ ความละเอียดที่แนะนำก็คือ หนึ่งศูนย์สองสี่ นั่นเองนะครับ จะเป็นความละเอียดที่ช่วยให้ท่านเนี่ยสามารถเล่นเกมได้แบบเกมไม่จอดับนั่นเอง เรียกได้ว่าพอเรากดเริ่มเกมนะครับ ก็จะเป็นโลโก้ที่คุ้นเคยสำหรับใครที่เล่นเกมแนวเจมส์บอนด์หรือดูหนังเจมส์บอนด์มาอยู่แล้ว ที่มันจะเป็นลำกล้องปืนหันมาและส่ายไปส่ายมาแบบนี้นะครับ ในภาค ศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ่อ Nightfire เนี่ยนะครับ ก็เป็นอีกภาคหนึ่งที่มี cutscene สามมิติที่ถือว่าใช้ได้ไม่ตกยุคนะ เพราะผมเอามาเล่นในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นเอ่อวิดีโอเกมปี สองพันสาม นะครับ แต่เอามาเล่นในอีกที สองพันยี่สิบสี่ จะเห็นได้เลยว่า cutscene เนี่ยนะครับ ก็เหมือนเราดูหนังแอคชั่นสายลับได้เลยนะครับ ซึ่งในภารกิจแรกเนี่ยนะครับ เราจะต้องไปทำการหยุดยั้งนะครับ เอ่อ นักธุรกิจคนหนึ่งที่น่าจะมีเอี่ยวเกี่ยวกับโรงนิวเคลียร์หรืออะไรสักอย่างนี่แหละครับ ประมาณนี้ และแน่นอนนะครับว่าขึ้นชื่อว่าเป็นเกมเจมส์บอนด์เนี่ยนะครับ เราก็จะไม่สามารถเดินไปเคาะประตูธรรมดาได้นะครับ เราจะต้องมาทางอากาศนะครับ เป็นเป็นจุดเริ่มต้นคลาสสิกของเกมทุกเกมอะที่แบบประมาณว่าต้องโดดทางอากาศนะครับ ตั้งแต่ Crysis แล้วก็ไม่เข้าใจว่าขับรถไปไม่ได้หรือไงนะก็แต่ก็ตามนั้นแหละครับ คือเราจะเน้นแทรกซึมทางอากาศนะครับ จะเห็นได้เลยว่าพระเอกเนี่ยก็จะทำการโดดร่มนั่นเองนะครับ นี่มีการปิดหมวกด้วยนะครับ อันนี้เป็น cutscene ตอนเริ่มเกมถือว่าทำมาได้ดีมากๆเลย และเป็น cutscene ที่ผมชอบมาก เพราะตอนนี้เมืองไทยแม่งโคตรร้อน หลังจากตอนเราโดดร่มลงมาแล้วนะครับ ตัวเกมเนี่ยข้อข้อเสียหนึ่งนะครับ คือตัวเกมจะไม่ค่อยสอนอะไรเรานะครับ เราต้องทำการเรียนรู้มั่วๆเองนะครับ อย่างปุ่มใช้อุปกรณ์ต่างๆเนี่ย ก็ต้องมาจากการคาดเดานะครับ ถ้ากดตัว G เนี่ยจะเป็นการใช้อุปกรณ์พิเศษพวกนาฬิกาเลเซอร์นะครับ แต่ถ้าเลื่อนเลื่อนเมาส์เนี่ยไอ้ตรง scroll เมาส์เนี่ยก็จะเป็นการเลื่อนอาวุธต่างๆ เช่นระเบิด ปืนแล้วก็หมัดนะครับ แต่หมัดเนี่ยใช้เลยใช้แล้วไม่มีประโยชน์จริงๆนะครับหมัดเนี่ย รูปแบบการเล่นนะครับก็จะเป็นแบบ first person นะครับ เอาง่ายๆถ้าใครเล่น Call of Duty มาเนี่ยก็เล่นเกมนี้ได้อย่างไม่มีปัญหานะครับ ข้อเสียก็คือมันจะไม่มีไม่มีแผนที่บอกว่าเราต้องไปนะครับ เราต้องเช็ค Objective เองกดแท็บขึ้นมาดูนะครับ และเรียกได้ว่าปัญหาก็เริ่มเกิดตั้งแต่ผมเริ่มเกมเลยนะครับ ก็คือเริ่มเกมตัวเกมก็ไม่ได้ไกด์นะครับ ผมก็วิ่งไปตามรถนะฮะ เห็นไหมฮะ แล้วก็ลุ้นว่า เอ็น พี ซี จะหรือ เอ ไอ จะไม่เจอเรานะครับ ก็มันก็เกมไม่บอกท้ายที่สุดเนี่ยผมก็งงนะครับ เอ ไอ เจอเราซะงั้นผมก็ไปหลบหลังก้อนหินแล้วผมก็ทำการกดยิงนะครับซึ่งภาคนี้เนี่ยผมขอวิจารณ์หน่อยระบบการยิงเนี่ยผมว่าเขาทำออกมาได้ไม่ค่อยดีนะครับจะเห็นได้เลยว่าถ้าเรายิงผ่านใบไม้เนี่ยศัตรูจะไม่ตายนะครับนี่ก็งงว่าเป็นใบไม้ศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่านะครับคือยิงผ่านใบไม้ไม่ตายนะครับต้องยิงตอนมันออกมาจากใบไม้แล้วที่สำคัญเนี่ยศัตรูแม่งอึดแบบโคตรพ่อโคตรแม่เลยนะครับเรายิงตัวมันเนี่ยไม่ตายเห็นไหมฮะยิงแม่งสามสี่นัดโอ้โห คนหรือคนเหล็กวะเนี่ย และแน่นอนนะครับขึ้นชื่อว่าเกม James Bond เนี่ยผมชอบมากมันจะมีแว่นตาสายลับซึ่งเราสามารถปรับโหมดได้หลายรูปแบบนะครับเรียกได้ว่าทำให้ผมนึกถึงเลยว่านี่มันเป็นเกม Predator หรือเปล่าวะเราสามารถปรับโหมดแสงความร้อนได้หลายรูปแบบเหมือนเป็นเกม Predator ไปเลยนะเนี่ยก็จะเห็นได้เลยนะครับว่า James Bond เนี่ยเกมนี้เนี่ยก็ยังทำให้เรานึกถึงหนัง James Bond ที่มีจะมีอุปกรณ์ล้ำๆนะครับอย่างแว่นตาเนี่ยก็เป็นอุปกรณ์แรกที่ผมใช้เลย ทีนี้นะครับความชิบหายมันมาเริ่มในภาคในในในด่านด่านที่สองนะครับไอ้ด่านแรกสิหลังจากที่ผมเข้ามาแล้วเนี่ยผมก็งงๆนะครับก็อยู่ๆดีๆ เอ ไอ มันก็รู้เลยว่าเป็นผมเนี่ยมันก็ยิงใส่ผมนะครับผมก็หลบแทบไม่ทันนะครับผมก็งงว่ามันยิงยิงมาจากตรงไหนสุดท้ายจบที่การที่ผมตายนะครับตายรอบแรกเลยนะครับ เรียกได้ว่าหลังจากที่ผมตายรอบแรกนะครับผมก็เรียนรู้ว่าจริงๆเนี่ยเราควรจะใช้แว่นตา Predator ของเรานะครับในการมองคลื่นความร้อนแล้วค่อยๆเก็บไปทีละตัวนะครับอันนี้เป็นเทคนิคที่ผมได้มาจากการตายหลายรอบมากนะครับท้ายที่สุดเนี่ยก็คือเราค่อยๆย่องนะครับแล้วเราใช้แว่นตาถ้าแว่นตาแบตหมดเนี่ยเราก็รอแล้วก็หยิบมาใช้ใหม่นะครับเราก็จะทำการได้เห็นศัตรูได้ได้ได้ดีกว่านะครับ แต่ก็ต้องบอกนะครับว่าผมหงุดหงิดกับระบบการยิงของเกมนี้ชิบหายเลยเพราะเหมือนเวลายิงไกลๆเนี่ยยังไงยังไงก็ไม่โดนผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาออกแบบเกมมายังไงหรือ optimize เกมมาไม่ดีหรือเปล่าอันนี้เล่นบนคอมนะครับเล่นบน พี ซี เลยจะเห็นได้เลยนะครับว่าผมใช้แว่นเนี่ยในการมองความร้อนก่อนเพราะถ้าไม่ใช้เนี่ยศัตรูมันจะยืนเนียนมากอย่างบางทีตะกี้นะครับศัตรูยืนหลังพุ่มไม้ผมไม่เห็นเลยผมตายไปหลายรอบนะครับต้องบอกว่า เอ่อเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ผมเนี่ยตายบ่อยโคตรๆนะครับตายบ่อยมากนะฮะ แหมใช้กล้องส่องก่อนยิงนะครับเทคนิคใหม่แต่หลังจากนั้นไม่นานนะครับ ผมก็ตายอีกแล้วนะครับหลังจากที่แทรกซึมเข้ามาได้แน่เรียบร้อยนะครับตายไปเลย แต่ข้อดีของเกมนี้ก็คือมีอุปกรณ์ไฮเทคให้เราใช้นะครับอย่างถ้าเรากด G แล้วเลือกนาฬิกาเลเซอร์เนี่ยก็จะเป็นนาฬิกาที่ช่วยให้เราเนี่ยสามารถทำลายตัวล็อก ตามจุดต่างๆได้เพื่อที่เราเนี่ยนะครับจะได้ไปเก็บไอเทมลับต่างๆเช่นชุดเกราะหรือว่ายาเพิ่มพลังนะครับแต่เกมนี้เนี่ยข้อเสียคือมันไม่ไกด์เราไงว่าต้องกดตัวอะไรในการเปลี่ยนนะครับผมต้องย้อนไปดูใน option ถึงจะรู้ว่าถ้าจะใช้อุปกรณ์พิเศษอะเช่นนาฬิกาที่ที่เจ้าได้เนี่ยต้องกดตัว G นะครับแม่กว่าจะรู้ จะเห็นได้เลยนะครับว่าแม้จะเป็นเกมเก่าแต่ก็เป็นเกมที่เล่นสนุกนะครับแม้จะมีข้อเสียนิดนึงไปบ้างจะเห็นได้เลยว่าถึงแม้จะเป็นเกมเก่าเนี่ยแต่ก็รูปแบบการเล่นนะครับเนื้อเรื่องเนี่ยการทำบรรยากาศในเกมผมว่าถือว่าทำออกมาได้โอเคนะผมถือว่าผมให้คะแนนค่อนข้างจะสูงอยู่สำหรับการการทำบรรยากาศออกมาในเกมนะครับก็จะเห็นได้เลยว่าเราก็จะได้มีโอกาสย่องไปในจุดต่างๆตามปราสาทนะครับและลุ้นว่าจะมีศัตรูอยู่หรือเปล่านะครับซึ่งหลายๆครั้งเนี่ยมันทำให้ผมตกใจมากๆเลยนะครับและผมเกือบตายหลายรอบมากเอาตรงๆนะ และแน่นอนนะครับด้วยการไม่มีระบบ map เนี่ยผมก็หลงทางเป็นหลายนาทีอยู่นะครับมั่วๆไปเลยว่ากูต้องไปทางไหนวะเนี่ย ซึ่งก็อย่างที่บอกนะครับตัวเกมไม่ได้มีแผนที่ชัดเจนเนาะคุณจะบู๊กับศัตรูก็ได้หรือว่าจะหาเครื่องปั่นไฟนะครับแล้วกดปิดไฟเพื่อให้คุณเนี่ยสามารถลอบเร้นได้ง่ายขึ้นก็ได้นะครับแล้วแต่เลยว่าจะบู๊หรือว่าจะใช้อุปกรณ์ต่างๆในสภาพแวดล้อมให้เป็นประโยชน์ก็ได้ขึ้นอยู่กับคุณนะครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันไม่วิธีการเล่นเราประมาณว่ามันจะให้เราเนี่ย คลำทางไปเองนะครับนี่เป็นคือเกมยุคเก่าของจริงนะครับมันจะไม่มีระบบการช่วยเหลืออะไรมากมายเท่าไหร่ และก็จะเห็นได้เลยนะครับว่า เอ ไอ ก็จะมีความเออๆหน่อยนะครับอย่างไอ้ศัตรูเนี่ยผมพยายามจะยิงมันนะครับหามันแทบตายสุดท้ายมันไปหลบอยู่หลังเครื่องปั่นไฟเนี่ยโอ้โหวิ่งเล่นวิ่งไล่จับกันมันมากนะครับ แต่ในที่สุดนะครับผมก็ได้บรรลุสัจธรรมแล้วว่าการจะเล่นเกมนี้ได้อย่างราบรื่นเนี่ยเราต้องเน้นใช้ sniper นะครับเพราะศัตรูเนี่ยเหมือนมันจะแพ้ทาง sniper เรียกได้ว่าเอา sniper สองหัวเนี่ยแป๊บเดียวก็หลับได้เลยนะครับถือว่าเป็นอาวุธที่ทำให้เราเนี่ยสามารถผ่านไปได้อย่างง่ายดายและลดการโดนยิงตายได้ง่ายมากๆเลยนะครับกับ sniper แน่หลับเลยเห็นไหม และต้องบอกเลยนะครับว่ากว่าเราจะไปถึงจุดต่างๆในฉากเนี่ยก็ใช้ความลุ้นนะครับมันจะมีไอคอนเขียวๆให้เราเห็นได้เลยว่าเออเนี่ยจะเป็นการเข้าฉากนะครับในส่วนของ cutscene เนี่ยผมก็ต้องชมทีมงานว่ามันทำออกมาได้ดีนะทำ cutscene ออกมาได้ดีมากๆแต่ตัวเอกจะรู้ไหมเนี่ยว่ากว่าผมจะมาถึงจุดที่มี cutscene เนี่ยกูตายไปกี่รอบมาเนี่ย ก็อย่างว่านะครับมันเป็นเกมที่ค่อนข้างจะเก่าหน่อยอาจจะไม่ได้สอนอะไรผู้เล่นมากไม่ได้มีระบบไกด์แต่ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ยังสนุกนะยังสนุกอยู่ผมก็เล่นติดพันอยู่นะครับถึงแม้จะตายบ่อยก็เถอะ และก็ต้องบอกว่าเนื่องจากเป็นเกมเก่าที่เขาไม่ได้สอนอะไรเรานะครับคือไม่ได้สอนอะไรเราเลยทำให้หลังจากที่ผมเนี่ยตายหลายรอบและแทรกซึมเข้ามาในคฤหาสน์ได้นะครับไปไงไปยังงานปาร์ตี้เนี่ยผมก็นึกว่าให้เรา take down ไอ้สายลับไอ้ไอ้ยามที่อยู่ตรงนี้กลายเป็นว่า mission fail เฉยเลยนะครับเอ้าก็มันไม่บอกให้เราทำอะไรถูกไหมแล้วเราก็เห็นศัตรูยืนหันข้างหลังผมก็เลยกดต่อยสุดท้ายคือ mission fail แม่งไม่มีไม่มีบอกอะไรเลยนะครับ <laughs> mission fail เฉยเลยให้ตายสิและจุดที่ peak ที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับผมก็ลองเดินไปคุยกับมันปกตินะครับก็เห็นว่ามันคุยได้ปกติเพราะตอนแรกเนี่ยนึกว่าต้องหลบข้างหลังเพราะกลัวว่าถ้ามันเห็นเราเนี่ยเดี๋ยวมันจะยิงเราเพราะว่าเกมสายลับหลายๆเกมเนี่ยนะครับมันจะต้องไม่ให้ เอ ไอ เห็นเราถูกไหมถ้า เอ ไอ เห็นเนี่ยเราก็จะแพ้กลายเป็นว่าอ้าวเราสามารถเดินไปคุยได้อ่าแล้วพอเราเข้ามานะครับก็จะมี cutscene เรื่อยๆอ่าอย่างตัวนี้เนี่ยเราเข้ามาแทรกซึมในงานปาร์ตี้แน่นะครับโอ้ทีมองผู้หญิงเนี่ยใสเจ็ต ทีตะกี้เนี่ยมองปุ๊บเนี่ยเป็นสีแดงบ้างสีเขียวบ้างน้ำเงินบ้างนะครับโอ้โห ทีเวลามองผู้หญิงนี่คือแม่งเป็นเลนสีปกตินะครับแว่นตาแม่งกวนตีนมากอันนี้คือเป้าหมายของเรานะครับแน่แล้วก็แน่นอนนะครับว่า James Bond เนี่ย ถ้าเป็นเกม James Bond นะครับมันจะเป็นเกมเกี่ยวกับเสือผู้หญิงทุกครั้งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฉบับหนังหรือเกมเนี่ย James Bond เนี่ยก็จะมีแฟนมากกว่าหนึ่งคนสุดยอดมาก อันนี้ก็จะเห็นได้เลยว่าเราเข้ามาแทรกซึมเป้าหมายของเรานะครับซึ่งจะมีสายลับอีกคนหนึ่งแฝงตัวเข้ามาภารกิจเนี่ยก็คือต้องไปสมทบกับสายลับคนนั้นนั่นเองนะครับ ผมเดาว่าน่าจะเป็นคนสีน้ำเงินล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอนแน่นะฮะจะเห็นได้เลยว่าเขาทำโมเดลออกมาได้ดีนะก็ไม่แปลกเพราะว่า James Bond ภาคนี้เนี่ยทำโดยค่าย อี เอ นะครับก็คือเป็นค่าย อี เอ ในสมัยที่ยังเป็นค่ายเกมที่ดีอยู่นะปี สองพันสอง อ่าในส่วนของฉาก cutscene ก็โอเคนะครับอ่าและในภารกิจนี้เนี่ยนะครับผมก็จะทำการไปหาเรียกว่าไปหาสายลับอย่างที่ เอ่อตัวตัวเกมเนี่ยให้วางระบบของเราไว้นะครับแน่เห็นได้เลยว่าผมก็สำรวจในส่วนของสิ่งปลูกสร้างต่างๆเนี่ยผมว่ามันทำออกมาออกมาได้ดีนะรู้สึกว่าแบบแสงสีเสียงเนี่ยผมชอบบรรยากาศเกมเก่ามากกว่าเกมใหม่อันนี้ผมบอกบอกตรงไว้เลยถือว่าเขาทำเอ่อผลงานฉากต่างๆออกมาได้ดีมากนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าผมก็ได้มีโอกาสไปลองกวนตีนนะครับบอดี้การ์ดนะฮะก็ไม่มีอะไรนะครับ แต่ภารกิจที่มันตลกอย่างหนึ่งก็คือพอเราเดินลงมาชั้นหนึ่งนะครับที่เราต้องมาสมทบกับสายลับเนี่ยมันก็มีภารกิจใหม่ขึ้นมาว่าให้เราเนี่ยถ่ายรูปผู้หญิงทุกคนไว้นะครับผมก็งงไงเพราะตัวเกมมันไม่ได้บอกว่ากูจะเปิดกล้องถ่ายรูปยังไงผมก็ไม่รู้ว่าอะไรคือกล้องถ่ายรูปนะครับผมก็ไล่หาเลยว่าอะไรจะเป็นกล้องถ่ายรูปได้บ้างกุญแจก็ไม่ใช่นะครับเป็นไฟฟ้าจะหมัดก็ไม่ได้เดี๋ยวต่อยไปเดี๋ยวภารกิจล้มเหลวอีกนะครับก็เดินวนอยู่อย่างนั้นสักพักหนึ่งนะครับเดินวนไปเรื่อยเพราะตัวเกมแม่งก็ไม่บอกนะว่ากล้องถ่ายรูปคืออะไรท้ายที่สุดเนี่ยผมไปเจอไอเทมกล้องถ่ายรูปมันคืออะไรรู้ไหมครับเดี๋ยวผมจะพามาดูกันเลยนะครับหลังจากที่ผมเดินไปเดินมาพยายามว่าเอ๊ะแล้วจะให้กูถ่ายรูปตรงไหนจะให้กูหยิบอุปกรณ์อะไรมาถ่ายรูปเกมแม่งไม่บอกเลยนะครับผมบอกตรงว่าเป็นอีกระบบหนึ่งที่ผมแบบเฮ้ย แม่งไกด์หน่อยก็ได้คนทำเกมอ่ะคือไกด์ไกด์หน่อยนะครับไกด์หน่อยผมต้องกดดูภารกิจหลายรอบนะครับ และท้ายที่สุดนะครับผมก็ต้องมาลองไล่ใช้ไอเทมด้วยตัวเองนะครับจนไปเจอไฟแช็กนะครับถึงรู้ว่านี่แหละคือกล้องถ่ายรูปโอ้โหใครมันคิดวะเอากล้องถ่ายรูปซ่อนมาในไฟแช็กโอ้โหพระเจ้าช่วยดูคิดดูสิครับว่าเออเนาะเอากล้องถ่ายรูปซ่อนมาในไฟแช็กอะผมก็นึกว่าตอนแรกเป็นปากกาเนาะได้คือไฟแช็ก ผมก็ใช้ไฟแช็กเนี่ยนะครับไล่ถ่ายรูปตามที่ภารกิจมันบอกไว้นะครับ โอ้โหแม่งอยากจะ อยากจะต่อยคนทำเกมจริงกล้องถ่ายรูปบนไฟแช็กใครคิดบ้างว่าเป็นไฟแช็กเนี่ย ก็ทำภารกิจไปนะครับก็จะเห็นได้เลยว่าในตัวเกมเนี่ยนะครับมันจะมีโอกาสให้เราเนี่ยสำรวจสิ่งต่างๆคือมันเป็นกึ่ง Open World เนาะมันมันจะไม่ได้กว้างจนเกินไปแต่ก็ทำให้เราเนี่ยได้สัมผัสได้ถึงแบบเอออารมณ์เป็นสายลับมันจะเป็นแบบเนี้ยมันจะไม่มีใครอะไรมาไกด์คุณคุณต้องแฝงตัวประมาณนี้อ่า และหลังจากที่เราถ่ายรูปเสร็จแล้วนะครับเราก็จะไปเจอ cutscene อีก cutscene หนึ่งเหมือนกันนะ นี่นะครับตัดเข้า cutscene นะเราก็จะมาสมทบกับสายลับนะครับซึ่งก็สไตล์ James Bond นะครับอ้าวตอนแรกก็นึกว่า James Bond เนี่ยเล็งคนนี้ไว้ไม่รู้จักสุดท้ายมาจูบกันเฉยเลย จบง่ายซะงั้นเลยนะครับผมก็โอ้โหซึ่งแน่นอนนะครับว่าแน่ก็ทำการจูบจูบแบบดูดดื่มนะครับสไตล์ James Bond และกลายเป็นว่ามีผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่เป็นผู้หญิงใส่ชุดสีแดงขึ้นมาเข้ามาด้วยนะครับเข้ามาสมทบนะครับ แน่ไม่ทันไรนะครับ James Bond หลังจากที่จูบคนสีน้ำเงินเสร็จแล้วนะครับเฮียแกเนี่ยก็กลับมองด้วยสายตาเจ้าชู้ไปยังผู้หญิงสีแดงทันทีนะครับเรียกได้ว่านี่คือเกม James Bond ของแท้นะครับเพราะ James Bond ต้องเจ้าชู้นะฮะ นี่เห็นได้เลยครับว่าตะกี้จูบกับผู้หญิงสีน้ำเงิน นะฮะอ่าสักพักอ่าเดี๋ยวแกเหลสีแดงแล้วครับเดี๋ยวดูฮะแน่ตอนนี้จับมือจับมือสายลับที่ undercover เหมือนเรานะครับ นี่เดินไปแล้วนะครับเพิ่งจูบปากไปเอาและในเกมนะครับฉากนี้ James Bond ก็มาจีบผู้หญิงเสื้อแดงทันที เรียกได้ว่าโอ้โห คนสร้างเกมนี่คือแบบนะ สร้างมาได้ตรงกับนิสัยเจมส์บอนด์จริงๆ เห็นเห็นได้เลยนะครับว่าเจมส์บอนด์เนี่ยแหมมีสายตามองและยังแซวด้วยนะครับเพิ่งจูบกันตะกี้นี่เอง ก็โดยรวมเนี่ยก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ดีนะครับ ทั้ง cutscene ทั้งระบบการเล่น ไปลองหามาโหลดนะครับกับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด James Bond Nightfire นะฮะ